สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NE Channel นะคะ วันนี้นะคะเน่ก็จะมา แจกสูตรกะเพรานั่นเองค่ะจะได้เอาไปทำกันนะคะวัตถุดิบนะทุกคนมันก็คือกะเพรานั่นเองนะคะ แล้วก็พริกนะทำกะเพราหมูสับ ค่ะทุกคนระหว่างเราแม่ก็จะเล่นเกม
Hour later.
เอาละค่ะอันนี้วันนี้เราเข้าครัวมาดูวัตถุดิบนะที่จะทำกะเพรา2 2 2 1 นิดนะอันนี้คือสูตรเด็ดของ เพราๆหน่อย เรามาดูวัตถุดิบ กันนะก็คือจะมีกระเทียมกับพริกนะ แล้วก็กะเพราต้องมีแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็ตัวหมูสับเนาะ ทีนี้เรามาดูเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงมันก็จะมี2 2 2 1 นิดที่ว่าเขียวนะซีอิ๊วขาวน้ำปลาอันนี้ใส่อย่างละ2ช้อนโต๊ะนะส่วน1ก็จะเป็นน้ำตาลและนิดก็คือซีอิ๊วดำ โอโนออกัสถ้าหากว่าวันไหนเนี่ยอยากจะกินก็จำสูตรเนี้ยหรือเปิด YouTube ตัวเนี้ยนะให้พ่อให้แม่ดูนะ เริ่มด้วยใส่น้ำมันนะคะ หลังจากน้ำมันเดือดแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปก่อน เหลืองหอมเนาะก็หมูใส่ลงไปเลย ได้ที่ละ ไม่มีอะไรหมูแดงๆละเราก็เริ่มมาปรุง2 2 2 1 นิด อุ้ยอะไรนะซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียว2 1 2ก็คือน้ำตาล1ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะ1นิดอ้าวโอ้ยนิดประมาณนี้แหละโอเคนิดละ1อ่ะกะเพรามาแล้วเนาะ ใส่เข้าไปเลย เปิดตอนนี้เปิดไฟแรงเลยนะ นี่เราจะแบ่งเป็นเผ็ดน้อยก่อนใส่แค่ แค่นี้แล้วกัน พอนะโอเคนะคะปุ๊บโอเคแค่นี้แหละ สำหรับคนกินเผ็ดมากนะคะเราก็ใส่เข้าไปให้เขาเลยค่ะ หมดนี่เลยนะคะ จัดไปจัดไปโจ๊ะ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 ว้าว โจ๊ะโจ๊ะ นี่นะคะ ผลงานเอาแบบเผ็ดน้อยนี่แบบเผ็ดมาก เราลองมาชิมกันนะ แบบเผ็ดน้อยนะ ชิมดูก่อน เจ้มจนเจ้มจน เพราะ2 2 2 1นี่จริงๆค่ะ แต่ไม่กล้าชิมอันเนี้ย <laughs> ไม่กล้าชิมอันนี้จริงๆนะ มันเผ็ดมาก
ชิมค่ะ ชิมด้วย
ต้องให้ชิมด้วยใช่ไหมคะ จ้า <laughs> เหมือนโดนพริกเลย หิวน้ำเลย นี่ เอาเป็นว่า สูตรนี้นะ2 2 2 1นิดเนี่ย ทำได้กันทุกคนเลย อย่าลืมนะอาม่า อาเจ๊เองอ่ะเจ๊เองอ่ะเจ๊เองเอาไปทำได้เลยนะ อันนี้สูตรก๊อปปี้มาจากเจ๊เองนิดนึงแล้วก็มาผสมผสานอีกนิดนึงนะเจ๊เองนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เนเน่ด้วยนะ โอเคนะ บ๊ายบาย